เมื่อวานเตือนแต่
ช็อตนี้ว่าไง
สิงน้ำตื้นเนาะ
สิงน้ำตื้นอ่ะ
กดเราก็ทันแล้วเปีย
เบิ่ง
ที่เด็ดครับที่เด็ด
ที่เด็ดพี่น้อง เบิ่งเพีย
พี่ เห็นปะครับ
เบิ่ง สิงน้ำตื้น
ของแท้ครับพี่
ของแท้
เพิ่นมาเอาแต่ปลาขาวกันปรากฏเพิ่นว่าเอาเนาะเพิ่นได้ปล่อยไปให้เขาปรากฏเพิ่น
เบิ่งเพีย
ปรากฏเพิ่นทิ้งไว้ให้เพิ่นว่าเอากันนะครับ งามๆตกปลาก็ได้วานแหก็ได้ให้เก้าปรากฏ
ถือกินกันบ่ เนาะ
หมาน
สงสัยมันถือกินกันผลงานวันนี้
ผลงานวันนี้
พอได้ เบิ่งพี่น้องเอิ้นกันลงมาอีกแล้ว
โอ้ยพี่
มานบ่ แบบใด
กดไง
สุดเดียดเลยตัวนี้พี่น้องเบิ่ง
ตัวต่อแขนนะครับนี่
ตัวใหญ่ตัวเนี้ย
ใหญ่เลยครับ นี่ปรากฏหน่อยปรากฏไง
กดตัวสวยๆเลย
ปัดเดียว ตัวนี้ครับ สวย
ตัวสวยๆเลย
หมดเลยไป
หมดเลย
เผาครับ มันหมานคือเก่า
ใช่
มันหมาน
อันนี้
ปรากฏตัวใหญ่
วันนี้เขาไม่ได้มาตีปลาเลย
นี่ลงน้ำ
วันนี้
วันนี้ลงน้ำครับวันนี้ลงน้ำ
มีความสามารถให้
น้ำแห้งไม่มีน้ำไปตีแล้วไม่มีหม่องไปตีปลาแล้ว
แม่พยานด้วยอันปลานี่
จับดีๆดู น้อยๆแน่ๆเอาเบิดจ้า
เอาเก็บเรียบหมด
ครัวหน้าบ้าน